สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบระบบยืนยันตัวตนนะครับ ครับ ก่อนอื่นเรามาดู rule base ที่ใช้นะครับ ใช้2 rule นี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะจำลองผู้ใช้นะครับ จะเข้าอินเทอร์เน็ตด้วยการใช้ IPv6 นะครับ สังเกต rule drop นะครับ จะมีแพ็กเกจเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากผู้ใช้เนี่ยไม่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตด้วยใช้ IPv6 ได้นะครับ จากนั้นเรามาทำการล็อกอินนะครับ ครับสังเกตว่าผู้ใช้สามารถใช้ IPv6 เข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้นะครับ โดย IP6 table เนี่ยจะเพิ่ม rule เข้าไปใหม่ rule หนึ่ง ซึ่งเป็น rule ที่ accept IP address จากผู้ใช้คนนั้นนะครับ ครับและเมื่อเรามี user อีกหนึ่งคนนะครับ พยายามจะเข้าอินเทอร์เน็ตโดยการใช้ IPv6 นะครับ สังเกตว่า chain drop นะครับ จะเพิ่มแพ็กเกจจะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน เมื่อทำการล็อกอินเสร็จนะครับ ก็จะสามารถใช้ IPv6 เพื่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ และมี rule เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง rule นะครับ ตาม IP address และเมื่อทำการล็อกเอาท์นะครับ IP6 table ก็จะกำจัด rule ของ IP address นั้นๆทิ้งไปนะครับ